ก็สวัสดีนะครับทุกคนวันนี้ก็มารีวิวกันอีกแล้วนะครับ เป็นโรลออนนะครับ ซึ่งโรลออนที่ผมใช้ประจำอยู่เนี่ยณปัจจุบันนะครับเป็นโรลออนแบบ stick นะครับ ยี่ห้อ Old Spice นะครับ แล้วทำไมมาแนะนำให้ได้ดูกันนะครับ คือเจ้านี่นะครับ นี่ให้ดูก่อน ผมใช้ไป ต้องบอกว่าหมดแล้วก็ได้นะครับ ดูนะครับ นะเนี่ยคือถึงสุดๆของเขาแล้วนะครับ ก็ใช้มาประมาณ หนึ่ง ปีนะครับ อันนี้อยากจะบอกอีกครั้งหนึ่งนะครับว่าเจ้าโรลออน Old Spice นะครับ เป็นแบบ stick นะครับ มาจากประเทศอเมริกานะครับ ชื่อนี่นะครับ Old Spice ซึ่งมีกลิ่นหลากหลายเยอะแยะมากๆเลยนะครับ ทุกคนนะ ข้อดีของเขานะครับ จากประสบการณ์การใช้นะ ก็แห้งไวนะครับ ก็คือทารักแร้เรานะครับ แห้งไวนะฮะ แล้วก็กลิ่นติดทนนานมากนะ วันหนึ่งเต็มๆนะครับ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ใช้ครั้งเดียวตั้งแต่เช้านะครับ หลังอาบน้ำอยู่ได้นะทุกคนนะ อันนี้จากประสบการณ์จริงนะครับ ใช้มานะ ประมาณปีหนึ่งได้นะครับ เนี่ยกว่าจะหมดนะ ด้านล่างเป็นแบบลูกกลิ้งหมุนๆแบบนี้นะครับ ดันขึ้นมาแต่นี่คือสุดแล้วนะครับ หมดนะ วันนี้ก็มาซื้อนะครับ อันใหม่นี่นะครับ เดี๋ยวแกะให้ดูนะ อันนี้ผมก็เปลี่ยนไปใช้กลิ่นอื่นบ้างนะครับนะ จริงๆมีกลิ่นให้เลือกเยอะแยะไปหมดเลยนะครับ ซึ่งจริงๆอ่ะผมก็เลือกไม่ถูกเหมือนกันนะ <laughs> ว่าเลือกกลิ่นไหนจะเหมาะกับเรานะครับนะ ก็ดูแบบว่าเอออ่านๆดูนะครับ ข้อมูลว่ากลิ่นไหนน่าสนใจนะครับ ก็ซื้อมาลองนะครับ อันนี้ผมซื้อแบบอันเล็กมาบ้างนะครับ นี่นะนะครับ ก็เผื่อไปเที่ยวนะครับ ต่างจังหวัด อะไรแบบนี้นะครับ จะได้พกพาง่ายๆหน่อยนะครับ พื้นฐานเป็นคนไม่ค่อยชอบพกอะไรเยอะๆนะครับ นะ เวลาไปสถานที่ต่างๆนะครับ ไปต่างจังหวัดอะไรเงี้ย คืออยากใช้พื้นที่เท่าที่จำเป็นนะครับ ไม่ค่อยชอบกระเป๋าใบใหญ่พะรุงพะรังนะครับ นะ อันนี้เป็นนิสัยส่วนตัวนะครับ นะ ก็จะแบบพกไปเอาแค่ว่าพอใช้นะครับ นะ อ่ะ โอเค นี่แกะออกมาแล้วนะครับ เห็นไหม Old Spice เหมือนกันนะครับ แต่ว่าอันนี้ชื่อรุ่นเป็น Swagger นะครับ ผมไม่รู้ผมอ่านออกถูกหรือเปล่านะครับ นี่นะครับ เป็นรูปคล้ายๆสิงโตนะครับ นะ เท่าที่ผมอ่านดูเนี่ย เขาบอกว่ากลิ่นนะครับ ออกสปอร์ตนะ นะครับ เดี๋ยวลองดมด้วยตัวผมเองก่อนนะว่าสปอร์ตจริงหรือเปล่านะครับ นะ แกะก่อนนะครับ เป็นไง อันนี้จะเป็นแบบไซส์เล็กนะครับ มาดูของเก่านี่นะครับ ยี่ห้อเดียวกันนะ ต่างกันแค่กลิ่นนะครับ นี่นะฮะ ด้านหลังนะครับ อ่ะ โอเค มาแกะอันใหม่กันนะครับ ก็ดึงออกมานะครับ ดึงฝา นี่นะครับ ก็จะมีอันนี้นะครับ ที่ปิดโรลออนสติ๊กนะครับ ด้านบนนะ ปกติผมแกะครั้งแรกผมก็เอาออกไปเลยนะครับ ไม่ใช้ <laughs> นะ ดมดูก่อนนะครับ อืม โอเคละ กลิ่นสปอร์ตจริงๆนะครับ หอมนะ สดชื่นนะครับ โอเคเลย ชอบนะครับ อันนี้นะ วิธีการใช้ก็เนี่ยง่ายๆนะครับ หมุนเนี่ย เจ้านี้นะครับ หมุนขึ้นหมุนลงนะครับ นี่นะ ถ้าหมุนลงก็จะเก็บนะครับ หมุนขึ้นก็จะค่อยๆดันตัวโรลออนออกมานะครับ นี่นะ เป็นแบบนี้นะครับ นี่ก็ดันมาประมาณขอบๆนี้ก็พอนะครับ เวลาใช้งานนะ อันนี้เดี๋ยวผมสาธิตให้ดูนะครับ ป้ายที่มือนะฮะ อ่ะ นี่นะครับ เห็นไหม จะเป็นแบบคราบขาวแห้งๆบางๆนะครับ คือมันแห้งเร็วมากอะ ปัญหาของคนใช้โรลออนคืออะไรนะครับ หลังจากทารักแร้ไปเนี่ยบางทีมันจะเหนียวเหนอะหนะนะครับ แต่ถ้าใช้แบบสติ๊กนะครับ ก็คือจะแห้งไวนะครับ นะ ข้อดีของเขานะครับ เนี่ย ดมกลิ่นนะครับ หอมมากนะ แต่ <laughs> ในกล้องจะไม่ได้กลิ่นนะครับ เนี่ยโอเคเลย อันนี้ผมชอบนะนะครับ นะ ยังไงแล้วคิดว่า ตลอดชีวิตน่าจะไม่เปลี่ยนยี่ห้อแล้วนะครับ น่าจะใช้ Old Spice ไปตลอดนะครับ โดยพื้นฐานของผมนะ ก็ถ้า เอ่อ ใช้งานนะครับ ทำงานเหนื่อยหรือว่าออกกำลังกายนะครับ เหนื่อยเหงื่อออกนะครับ กลิ่นตัวค่อนข้างแรงประมาณหนึ่งนะครับ อันนี้เป็นเหมือนกรรมพันธุ์นะครับ คุณพ่อผมก็กลิ่นตัวแรงนะครับ นะ ตอนเด็กก็ใช้โรลออนแบบน้ำลูกกลิ้งมาตลอดนะครับ นะ แต่พอใช้เจ้าเนี้ยโอเคเลยนะครับ ช่วยได้เยอะ แล้วก็ปัจจุบันอย่างเงี้ยผมทำงานเกี่ยวกับ เอ่อ มีลงพื้นที่นะครับ ตากแดดบ้างนะ ออก เอ่อ ใช้แรงบ้างนะครับ กลิ่นตัวออกเลยนะทุกคนนะ แต่พอมีโรลออนเนี่ยช่วยระงับกลิ่นนะครับ ก็รู้สึกมั่นใจนะครับ ดมๆจักแร้ตัวเองเนี่ย รู้สึกว่ารอดนะครับ ถ้าเป็นอย่างอื่นที่เคยใช้นะครับ รู้สึกว่า เอ่อ ทุกคนอยากเข้าใกล้ผมนะ แบบว่า เอ่อไม่มั่นใจนะครับในเรื่องของกลิ่นนะ อันนี้คือแบบว่าเอาอยู่นะกล้าอยู่ท่ามกลางผู้คนนะครับกลิ่นของโรลออนเจ้า Old Spice เนี่ยเอาอยู่นะครับนะ ก็เลยมาบอกเพื่อนๆนะครับเผื่อใครอยากจะซื้อทดลองใช้นะครับ เดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ด้านล่างนะครับ ใต้คลิปให้ทุกคนนะครับ รวมถึงรายละเอียดของกลิ่นนั้นคร่าวๆนะครับว่า เอ่อใครชอบกลิ่นประมาณไหนนะครับ ก็เลือกเอาละกันนะครับ ตามความชอบของแต่ละคนนะอันนี้นะครับ ก็ฝากกันด้วยนะครับกับโรลออน Old Spice นะครับ หวังว่าทุกคนหลังจากซื้อไปใช้น่าจะชอบนะครับ หรือว่าใครใช้อยู่ยี่ห้อนี้นะครับ ดียังไงก็ช่วยคอมเมนต์บอกเพื่อนๆหน่อยนะครับ ใต้คลิปนะสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ ไว้พบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ